สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ทำเมนูเครื่องในไก่ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ไปเก็บใบพลูคาวไปผัดใส่เครื่องในค่ะ ใบพลูคาวจะรสชาติอร่อย ไม่มีกลิ่นเหมือนใบชะพลูค่ะ เอาไปจิ้มส้มตำก็อร่อยกินกับน้ำพริกก็อร่อย อันดับแรกเราก็เตรียมหั่นหอมหัวใหญ่ไว้ค่ะ ต่อมาด้วยใบพลูคาวที่ล้างไว้แล้วเอามาหั่นค่ะ ต่อมาก็หั่นเครื่องในไก่หรือกึ๋นนั่นเองค่ะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอากระทะตั้งใส่น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนค่ะ เปิดไฟกลางค่ะ แล้วก็เครื่องแกงที่ตำไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ พอเครื่องแกงหอมแล้วก็เอาเครื่องในไก่ลงไปผัดคลุกเคล้าค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อให้เครื่องในกับเครื่องแกงเข้ากันดีค่ะ เปื่อยเร็วด้วยค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ตามด้วยใบพลูคาวค่ะ ที่แตกต่างกับผัดเครื่องในทั่วไป ใส่ใบพลูคาวจะมีรสชาติอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ และก็ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยค่ะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนชาค่ะ หรือครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเอง ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นชิมดูรสชาติค่ะ อร่อยแล้ว ผัดอีกแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เพราะเครื่องในสุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ หอมน่าอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
กินผัดพริกแกง
ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ